ชุดนวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร ตอนทางช้างเผือก จากบทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่หนึ่ง อวสานหมอเฒ่า ศพของพ่อเฒ่านอนคว่ำหน้าแขนทั้งคู่และขาทั้งสองข้างหงิกงออยู่ในท่าต่างๆกันเพราะกระดูกถูกบดขยี้แหลกละเอียดไม่มีชิ้นดี ที่ท้ายทอยของแกซึ่งกระทบกับของแข็งจนน่วมเหลวมันสมองไหลที่ลำตัวซึ่งถูกงาทิ่มแทงยับเยินตับไตไส้พุงออกมากองอยู่ข้างกายท่ามกลางกองเลือดเป็นลิ่มๆเหม็นคาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ มันเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความเศร้าสลดสยดสยองพองขนน่าอเนจอนาถสำหรับทุกคนที่ได้พบเห็นแม้กระนั้นทันใดที่หมออเนกและกำนันช่วยกันพลิกศพนั้นขึ้นนอนหงายเสียงอุทานเบาๆด้วยความประหลาดอัศจรรย์ใจและตื่นเต้นต่างๆกันก็ดูเหมือนจะหลุดออกมาจากลำคอของทุกคนซึ่งชุมนุมรุมล้อมกันอยู่รอบศพนั้น ตาย หมออเนกส่ายหน้าไปมาช้าๆปัดมือทั้งสองแล้วก็ลุกขึ้นยืนหันมาทางพวกเรา ร้อยเอกเรืองตาเกิ้ลและข้าพเจ้าถึงหมอไม่บอกเราก็เห็นแล้วร้อยเอกเรืองพึมพำด้วยเสียงเบาๆเห็นนับแต่แรกที่ก้าวเข้ามาในบริเวณนี้แหละเขาชี้ไปที่คอกช้างซึ่งเสาตะลุงทั้งต้นถูกถอนออกจากที่เดิมของมันประตูคอกอันทำกันอย่างแข็งแรงก็พังทลายทั้งเถาวัลย์ทั้งหวายที่ผูกขันชะเนาะไว้ก็ขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหมออเนกหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ผมไม่ได้มีความหมายอย่างนั้นเขาบอกอุทานออกไปเพราะความเคยชินน่ะผมหมายความว่าเราไม่มีประโยชน์อะไรแก่ตาพระอี้ซะแล้วละผมเห็นขอนนั้นอีกเหมือนกันร้อยเอกเรืองอดจี้ต่อไปไม่ได้ นายอำเภอร่างใหญ่ใจเย็นและเห็นโลกในชนบทบ้านป่ามามากแล้วเอ่ยขึ้นว่า เราอาจจะช้าไปสำหรับจะช่วยอะไรตาพระอี้ได้แต่มันยังไม่สายครับคุณเรืองที่เราจะช่วยกันป้องกันชีวิตของคนอื่นไว้จากช้างเกเรตัวนี้ อะไรที่ทำให้นายอำเภอเข้าใจไปอย่างนั้น ร้อยเอกเรืองเลิกคิ้วอะไรทำให้นายอำเภอเข้าใจไปอย่างนั้น อย่างไหนครับคุณเรือง ในข้อที่ว่าช้างตัวเนี้ยช้างที่ฆ่าตาพระอี้เป็นช้างเกเรสิผมคิดว่ามีแต่ช้างเกเรช้างลำบากช้างตกมันหรือว่าช้างแม่ลูกอ่อนเท่านั้นแหละที่ทำอันตรายคนเขาหันมาทางข้าพเจ้าพลางพูดต่อไปหรือว่ายังไงครับคุณศักดิ์ ข้าพเจ้าพยักหน้ารับรองครับตามธรรมดามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ข้อที่ผมไม่เข้าใจก็อยู่ที่ว่าทำไมตาพระอี้ซึ่งเป็นพ่อหมอเฒ่าจึงได้กล้าเสี่ยงอันตรายเข้าไปคล้องช้างตัวเนี้ยถึงในคอกแต่ลำพังคนเดียว ตาพระอี้เป็นหมอช้างเก่าเป็นพ่อหมอเฒ่าที่หากินทางนี้มาเป็นเวลาหลายสิบปี กำนันชี้แจงด้วยเสียงเนิบๆแกเชื่อในฝีมือหรือว่าพูดกันอีกทีแกเชื่อในเวทมนต์และก็อาคมของแก ว่าสามารถบังคับช้างได้ไม่ว่าในกรณีใดแกเชื่อด้วยว่าแกสามารถบังไพรได้ เพราะฉะนั้นมันถึงได้ตายไง ตาเกิ้ลเอ่ยขึ้นเป็นครั้งแรกในตอนบ่ายวันนั้น ตลอดเวลาเราเดินสำรวจวนเวียนไปมาภายในคอกช้างรอบๆบริเวณที่คนตายนอนอยู่ช้าๆนานๆก็หยุดดูศพเสียทีคราวนี้แกคุกเข่าลงช้าๆจ้องหน้าพ่อหมอเฒ่าเขม็งเหมือนเพิ่งเห็นกันเป็นครั้งแรก เอ็งมันเก่งเกินไปไอ้พระอี เอ็งเชื่อดีในอาคมของเอ็งอย่างที่ข้าเชื่อในปืนของข้าคราวนี้เราก็ได้รู้กันละว่าใครแน่กว่าใคร กะเหรี่ยงชราถอนใจพลางก้มหน้าใกล้ลงไปอีกพึมพำอยู่ในลำคอโดยไม่มีใครทราบความหมายก่อนที่แกจะปรารภเหมือนรำพึงกับตนเองต่อไป แต่เอ็งยิ้มทำไมไอ้พระอีข้าสงสัยเหลือเกินว่าเอ็งเห็นอะไรเอ็งคิดอะไรในขณะที่เอ็งกำลังตายหรือว่าเอ็งคิดถึงยาย ทุกคนสะดุดใจเช่นเดียวกับกะเหรี่ยงชราเพราะแม้ว่าร่างกายอวัยวะอื่นๆของพ่อหมอเฒ่าจะแสดงถึงความเจ็บปวดรวดร้าวเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานที่แกได้รับจากช้างป่าตัวนั้น ใบหน้าอันถลอกปอกเปิกของแกและในตาสีน้ำข้าวที่ลืมโพลงทั้งคู่ ก็ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความแจ่มใสด้วยความยินดีหรือพึงพอใจในสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก่อนเสี้ยวของวินาทีมฤตยูจะคร่าชีวิตของแกออกจากร่าง เอ็งบอกไม่ได้เพราะเอ็งตายไปแล้วไอ้พระอีกะเหรี่ยงชราพึมพำต่อไปเวทมนต์และก็อาคมอะไรของเอ็งก็ช่วยเอ็งไม่ได้ส่วนข้าล่ะข้ายังอยู่พร้อมกับมือทั้งสองของข้าพร้อมกับปืนขู่ชีวิตอยู่ในมือนั่นสำหรับจะทำการล้างแค้นแทนเอง แกลุกขึ้นช้าๆหันมาทางข้าพเจ้าในตาทั้งคู่เป็นฝ้าด้วยน้ำตาที่ซึมออกมาขังเบ้า เราเป็นเพื่อนเล่นกันมาแต่เล็กแต่น้อยนายแกอธิบาย เพียงแต่มันก็ตะเกินเหมือนจะอยู่กันคนละโลกใช้ชีวิตคนละชีวิตไอ้พระอีเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ข่าวอาจารย์ไหนดีมีวิชามันจะต้องไปที่นั่นลงท้ายก็หันไปหากินในทางเป็นหมอช้างออกจากอุ้มผางก็ท่องเที่ยวไปอยู่ที่โน่นนิดที่นี่หน่อยเราไม่ได้พบกันเลยเป็นเวลาหลายสิบปีจนกระทั่งวันเนี้ยเมื่อไม่มีชีวิตแล้ว ฉันเห็นใจแกตาเกิล ข้าพเจ้ารู้สึกเสียวปราบเข้าหัวใจเมื่อได้เห็นหน้าแกและได้ยินเสียงซึ่งสั่นเครือไปด้วยความรู้สึกอย่างนานทีปีหนจะได้พบ อย่าเห็นใจตาเกิลเลยนายกะเหรี่ยงชราพยายามฝืนยิ้มเห็นใจลูกก็เมียมันจะดีกว่าแต่พระอี้ไม่มีลูกมีเมียเลย กำนันอธิบายแกลงมาอยู่ที่เนี่ย5 ปีแล้วแต่ลำพังตัวคนเดียวเท่านั้นกะเหรี่ยงชราได้ฟังก็หันไปดูผู้พูดอย่างอัศจรรย์ใจนั่นเป็นข่าวใหม่ที่ตาเกิลเพิ่งรู้แกว่าเพราะแต่ก่อนมาไอ้พระอีถึงไหนได้เมียที่นั่นมันได้เมียทีไรมีลูกด้วยกันทีนั่นจนพวกเราเรียกกันว่าพระอีช่างแต่แก่ตัวลงมันจะยิ่งขลังในวิชาอาคมหนักขึ้นจนไม่มีผู้หญิงที่ไหนเขาจะอยู่ด้วยได้แกถอนใจและก็หันมาหาข้าพเจ้าอีกว่าแต่เราจะทำยังไงกันต่อไปล่ะนาย ในเรื่องช้างตัวนั้นหรือศพของพระอี้กะละตะเกิลทั้งสองอย่างและนายเป็นคำตอบอย่างครุ่นคิดศพของไอ้พระอี้น่ะถ้ามันไม่มีลูกเมียที่นี่ตาเกิลจะจัดการฝังให้เองไม่ลำบากยากเย็นอะไรแต่ในเรื่องช้างตัวนั้นล่ะนั่นก็เป็นหน้าที่ของทางการบ้านเมือง อย่างหนึ่งอย่างใดได้ทั้งนั้นก่อนที่มันจะทำลายชีวิตคนในป่านี่ต่อไป นายอำเภอตอบสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวลตาพระอี้เป็นคนที่สามที่ถูกมันฆ่าตายในเดือนนี้ร้อยเอกเรือก็ขัดขึ้นว่าประทานโทษครับอะไรทำให้นายอำเภอแน่ใจว่ามันเป็นช้างตัวเดียวกันกับที่ฆ่าตาพระอี้ล่ะ ข้อนั้นนะผมตอบแทนก็ได้ครับกำนันชี้แจงเพราะผมกับพวกพรานที่นี่ได้เห็นรอยของมันด้วยตาของเราเองทั้งสามรายครั้งแรกผู้หญิงออกจากปางไปตัดยางก็ถูกมันกระทืบตายครั้งที่สองคนเฝ้าไร่ถูกมันทลายขนำและก็ฟาดเสียเละไปทั้งตัวมันเป็นการกระทำและก็รอยเท้าของช้างตัวเดียวกันนอกจากนั้น จากการติดตามรอยปรากฏว่ามันยังป้วนเปี้ยนอยู่ในป่านี้และเคราะห์ร้ายที่มันพลัดเข้ามาในคอกร้างนี่ ตาพระอี้ชะล่าใจหรือว่าเชื่อตัวเองมากเกินไปแกจึงประสบกับอวสานอย่างเดียวกัน ถ้าเป็นอย่างกำนันว่าแล้วมันป้วนเปี้ยนอยู่ในป่าเนี้ยไม่มีใครบ้างเทียวหรือครับที่เคยเห็นช้างตัวนั้นไม่มีกำนันกระสับกระส่ายทุกคนที่เห็น3 รายด้วยกันรวมทั้งตาพระอี้ไม่มีโอกาสจะอยู่บอกเล่าให้เราฟังที่ยังมีชีวิตอยู่และอ้างว่าเคยเห็นก็มีแต่ไอ้สารเห็ดซึ่งหายไปจากบ้านหลายวันแล้วไม่มีใครรู้ว่ามันหายไปไหน สารเห็ดเล่าให้กำนันฟังว่ายังไงบ้างโอ้ยฟังไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรหรอกครับเจ้านั่นน่ะกำนันหัวเราะบ้าบ้าบอบอแล้วก็คุยโววันหนึ่งมันตามช้างตัวนั้นไปพอกลับมาก็จับไข้พร่ำเพ้อเลอะเลอะเทอะเทอะมันบอกว่ามันเจอช้างตัวนั้นถ้ามันยิงก็ตายเปล่าแถมยังจะได้งางามๆอีกคู่แต่มันก็ทำไม่ลงเพราะอะไรเพราะไอ้สาระเหตุว่าช้างตัวนั้นเผือกทั้งตัวไม่ใช่เผือกเป็นสีหม้อใหม่หรือเพียงได้ลักษณะช้างเผือกตามตำราเท่านั้นนะหากขาวผ่องเหมือนอย่างกระสำลีอย่างลิงอย่างชะนีเผือกที่เราเห็นกันทีเดียวมันถึงได้ปล่อยให้หลุดมือไปตั้งใจว่าจะกลับบ้านแล้วเตรียมการจับเป็นทีหลังเพื่อถวายในหลวงไปช้างคู่บ้านคู่เมืองต่อไป ในอำเภอได้ฟังก็หันไปมองกำนันอย่างอารมณ์ดี กำนันไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังเลยพุทโธท่านก็กำนันหัวเราะราชการงานเมืองของท่านทั้งการปราบปรามโจรผู้ร้ายทั้งการพัฒนาท้องถิ่นเต็มมืออยู่แล้วจะให้ผมเอาเรื่องเหลวไหลที่ออกมาจากปากของไอ้คนบ้าบ้าบอบอที่กำลังเพ้อเพราะพิษไข้ไปรายงานให้รกสมองยังไงไหว ไอ้สาระเหตุอาจจะเป็นคนบ้าบ้าบอบอแต่มันก็ไม่เคยโกหกใครนะ ตาเกิ้ลพึมพำ ทุกคนหันไปมองดูตาเกิ้ลเป็นตาเดียวแกรู้จักอะไรบ้างเกี่ยวกับไอ้สาระเหตุกำนันขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจกะเหรี่ยงชรายักไหล่โอ้ยมากทีเดียวและท่านกำนันเพราะว่ามันเป็นลูกติดยายของตาเกิ้ลอีกคนหนึ่งซึ่งเกิดจากผัวเก่าย้ายมาจากอุ้มผางมาอยู่ที่นี่ตั้งหลายปีแล้วไอ้สาระเหตุอาจจะกล้าอย่างบ้าบินอาจจะทำอะไรบ้าบ้าบอบอแต่มันก็ไม่เป็นอันตรายกับใครแล้วก็โกหกคนไม่เป็น งั้นแกก็หาว่าฉันโกหกท่านคราวนี้กำนันตาลุกเต็มที่ตาเกิ้ลไม่ได้หมายความมากมายไปถึงเพียงนั้นกะเหรี่ยงชราถอนใจตาเกิ้ลตั้งใจจะบอกแต่ว่าไอ้สาระเหตุโกหกไม่เป็นส่วนกำนันจะโกหกในอำเภอหรือใครๆตาเกิ้ลไม่สนใจไม่ใช่ธุระ เอาละเอาละในอำเภอยกมือขึ้นห้ามพลางหัวเราะเอาละเอาละเราอย่าต่อล้อต่อเถียงกันด้วยเรื่องนี้ดีกว่างานสำคัญกำลังรออยู่ข้างหน้าและผมต้องการความช่วยเหลือจากทุกคนก่อนที่ช้างตัวนี้จะเป็นอันตรายแก่ใครอีกต่อไปเขาหันมาหาข้าพเจ้าด้วยสีหน้าอันแจ่มใส คุณคิดเห็นเป็นยังไงครับคุณศักดิ์ ถ้าเป็นความประสงค์ของทางการบ้านเมืองที่จะให้เราติดตามกำจัดช้างตัวนั้นข้าพเจ้าบอกและถ้าเป็นอย่างกำนันว่ามันยังป้วนเปี้ยนอยู่ในป่าเนี้ยไม่ไปไหนผมก็คิดว่าคงจะไม่เหลือบากกว่าแรงอะไรนอกจากในเรื่องเวลา ช้าหรือเร็วนะไม่สำคัญตราบใดที่มันหมายถึงอวสานของช้างตัวนั้น นายอำเภอพยักหน้าช้าๆพลานท้องที่ในจังหวัดนี้หลายคนพยายามมาหลายครั้งแล้วไม่เคยสำเร็จไม่เคยมีใครแม้แต่จะเห็นตัวมันด้วยซ้ำไปบางทีติดรอยไปจวนจะถึงตัวได้ยินเสียงกิ่งไม้หักหรือพ่นน้ำอยู่ใกล้ๆแต่พอเข้าไปถึงก็พบแต่ความว่างเปล่ามีแต่รอยเท้ามีแต่ร่องรอยแสดงว่ามันหากินอยู่ที่นั่นจริงๆเพียงแต่ไม่มีใครรู้ว่ามันหายไปไหนหายไปแต่เมื่อไหร่ราวกับเจ้าพลายเกเรตัวเนี้ยมันมีปีกบินได้หรือดำดินหนีและที่ไหนที่นั้นรายไหนรายนั้นพรานที่ตามมันไปกลับมาก็เป็นไข้เพ้อคลั่งแทบจะเอาชีวิตไม่รอดทุกคราวไป ร้อยเอกเรืองยุทธนาถอนใจอย่างอิดโรยขณะที่พึมพำช่างเป็นข่าวที่ให้ความปลอบใจเสียนี่กระไรแต่สำหรับพวกเรามันเป็นธรรมดาแล้วรายไหนรายนั้นเหมือนกันในกรณีอย่างเนี้ยราวกับเป็นปาฏิหาริย์เรื่องของความลี้ลับมหัศจรรย์เพียงแต่ในบั้นปลายจะไปปรากฏมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าคุณจะให้ความช่วยเหลือเราในเรื่องนี้สีหน้าในอำเภอชักไม่ดีข้อนั้นนะก็แล้วแต่ลูกพี่ผมร้อยเอกเรืองชี้มาที่ข้าพเจ้าและก็หัวเราะเราว่าอะไรก็ว่าตามกันมาแต่ไหนแต่ไร สีหน้านายอำเภอไม่ดีขึ้นเลยขณะที่เขาหันมาทางข้าพเจ้ามองดูด้วยสายตาซึ่งเป็นปริศนา คุณเรืองหมายความว่าเราไม่เคยปฏิเสธการขอร้องที่เกี่ยวกับสวัสดิภาพของเพื่อนมนุษย์นะครับข้าพเจ้าบอกขอบคุณครับนายอำเภอถอนใจผมรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียบร้อยว่าแต่คุณศักดิ์กับคุณเรืองจะต้องการความสะดวกอะไรบ้างผมยินดีที่จะให้ความร่วมมือทุกอย่าง ผมคิดว่าไม่จำเป็นเพราะเวลานี้เรามีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่พร้อมแล้วทั้งลูกหาบทั้งเสบียง แต่ศพของตาพระอีล่ะกะเหรี่ยงชราเงยหน้าขึ้นอย่างกระทันหัน ถ้านายอำเภอเสร็จธุระจากชันสูตรพลิกศพมันแล้วตาเกิลอยากจะจัดการฝังมันด้วยมือของตาเกิลเองแกว่าเราชอบพอกันมานานตาเกิลอยากให้มันรู้ว่าเพื่อนจริงอย่างตาเกิลน่ะฝากผีฝากไข้กันได้นะ งั้นก็ขอขอบใจแกละตาเกิลที่รับจะเป็นธุระในเรื่องนี้ นายอำเภอถอดหมวกหันมามองร้อยเอกเรืองยุทธนาและข้าพเจ้าอีกครั้งพลางยื่นมือออกเย็นแล้วผมเห็นจะต้องลาทีมีงานอีกหลายอย่างเหลือเกินรออยู่ข้างหน้าไหนจะรายงานเข้าไปที่จังหวัดไหนยังจะต้องประกาศให้ราษฎรในท้องที่ระมัดระวังตัวหน่อยจากไอ้พรายเกเรตัวนั้นผมหวังว่าจัดการมันแล้วคุณศักดิ์กับคุณเรืองจะกรุณาให้ผมทราบข่าวด้วย เราจับมือกันสั่นอำลาไม่มีใครได้คิดได้ฝันเลยว่ากว่าจะได้มีโอกาสพบกันอีกครั้งมันจะเป็นเวลาแรมเดือนแทนที่จะเป็นแรมคืนแรมวัน ต่อจากนั้นอีกไม่ช้าไม่นาน เขาพร้อมด้วยคณะกรมการอำเภอและกำนันก็ปีนขึ้นไปบนรถแลนด์โรเวอร์คันนั้นครั้นแล้วมันก็แล่นออกจากบริเวณคอกช้างมฤตยูตามทางด่านที่ขรุขระกระทั่งลับตาไปในช่องเขาข้างล่าง เมื่อเหลืออยู่แต่ลำพังพวกเราข้าพเจ้าหันไปหาตาเกิ้ลซึ่งยังคงป้วนเปี้ยนอยู่รอบๆศพของพ่อหมอเฒ่าผู้เคราะห์ร้ายเหมือนไม่สามารถจะสลัดความสนใจของแกไปจากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าเพื่อนเก่าของแก แกยังติดใจอะไรอยู่ตาเกิ้ลข้าพเจ้าถาม กะเหรี่ยงชราชี้มือไปที่หน้าของพระอี้พลางถอนใจส่ายหน้าอยู่ไปมา ไอ้ยิ้มที่อยู่ในตาก็ไอ้หน้าเป็นของมันนั่นสินายที่ตาเกิ้ลไม่เข้าใจ แกหมายความว่ายังไงของแก ตาเกิ้ลเห็นมามากแล้วนายคนเราเวลาจะตายน่ะทั้งสีหน้าและในตามีแต่ความน่าเกลียดน่ากลัวเพราะความทนทุกข์ทรมานหรือความตื่นตกใจจากภาพของความทารุณโหดร้ายที่แลเห็นหรือความเจ็บปวดที่ได้รับแต่ไอ้พระอีกลับตรงกันข้ามหน้ามันยิ้มแฉ่งยังก็ดีใจเหลือเกินที่จะตายในตาของมันก็ราวก็จะบอกว่าเต็มไปด้วยความโศกเมื่อจะหมดลมหรือแลเห็นอะไรที่ทำให้มันคิดว่าความตายเป็นเรื่องเล็ก แกหันไปหาศพของพ่อหมอเฒ่าพวกเขาร้ายอีกน่าเสียดายที่เอ็งบอกอะไรข้าหรือว่านายไม่ได้พระอีเอ้ยน่าเสียดายจริงๆยังมีอะไรต่ออะไรอีกหลายอย่างตาเกิลที่คอยอยู่ข้างหน้าเรา นอกจากนั้นถ้าแกจะแหงนหน้าขึ้นดูท้องฟ้าอีกสักหน่อยนึงก็จะเห็นได้ว่าเราขืนช้ากันอยู่ที่นี่เห็นจะเจอฝนก่อนกลับถึงแคมป์เป็นแน่ ข้าพเจ้าชี้ให้แกดูเมฆสีดำซึ่งเมื่อสักครู่ตั้งเขาอยู่ที่ขอบฟ้าและขณะนั้นกำลังขยายอาณาบริเวณใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วจนบดบังดวงตะวันกระทั่งแสงสว่างหายไปทิวเขารอบกายอันตรธานไปทีละยอดป่าทั้งป่าก็เริ่มมืดครึ้มความอบอ้าวและความกดต่ำของอากาศบอกให้เรารู้ดีว่าอย่างไรเสียฝนจะต้องมาแน่ๆเพียงแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้น เราช่วยกันฝังศพตาพระอี้ตามประเพณีของกะเหรี่ยงอย่างง่ายๆตาเกิ้ลชำเลืองดูหลุมศพนั้นเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนพยายามรื้อฟื้นความทรงจำรำลึกแต่หนหลังระหว่างแกและพ่อหมอเฒ่าผู้ล่วงลับไปแล้วขึ้นมาอีกครั้ง ครั้นแล้วก็หันมาหาข้าพเจ้าและร้อยเอกเรืองยุทธนาอย่างกระทันหันตาเกิ้ลเพิ่งนึกออกเดี๋ยวนี้เองนายเสียงของแกบอกความตื่นเต้นร้อยเอกเรืองยุทธนาได้ฟังก็ยักไหล่ตั้งกระทู้ถามอย่างเยาะๆนึกอะไรได้อีกละตาเกิลฉันหวังว่าคงจะเป็นเรื่องยายของแกละกระมัง กะเหรี่ยงชราสั่นศีรษะพลางมองตาผู้พูดอย่างวิงวอน อย่าพูดเป็นเล่นไปหน้านายทหารเรืองเรื่องยายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่กว่าความตายยิ่งกว่าอะไรอะไรทำไมจะมาพูดเล่นให้เห็นขันคลายความขลังเรื่องที่ตาเกิลตั้งใจจะพูดน่ะมันคำทำนายของไอ้พระอี้เมื่อหลายปีมาแล้วก่อนที่เราจะจากกันในครั้งสุดท้าย ตาพระอี้ทำนายไว้ว่ายังไงข้าพเจ้าซักโอ้ยไอ้พระอี้เคยทำนายไว้ในคราวนั้นว่าถ้าเราเจอกันอีกทีจะเป็นเวลาที่มันมีบุญวาสนายิ่งกว่าใครๆในโลกนี้แล้วก็ดูเอาเถอะนายว่ามันเป็นยังไงน่าอนาถอะไรอย่างนั้นไอ้พระอีเคยทำนายโชคชะตาราศีและก็อนาคตของชีวิตใครๆแม้กระทั่งตาเกิลเองถูกเป้งเหมือนตาเห็นแต่อย่างหมอดูทั่วไปถึงทีโชคชะตาและก็อนาคตของมันเองกลับเหลวไม่เป็นท่าใครเลยจะคิดว่าอวสานของมันจะมาลงเอยอย่างน่าอเนจอนาถแบบนี้ล่ะ แต่บางคนเขาถือว่าอวสานของชีวิตเป็นโชคดีที่สุดของเขาก็มีร้อยเอกเรืองยุทธนาบอก นายทหารเรืองกะเหรี่ยงชราอุทานจ้องหน้าเขม็งนี่ถ้าตาเกิลไม่รู้จักชีวิตและนิสัยใจคอของนายทหารเรืองละก็อยากจะว่านายทหารเรืองกำลังอกหักเพราะผู้หญิงเขาไม่รักหรือพ่อแม่เขาเรียกสินสอดทองมั่นจนสู้ไม่ไหวนะอย่าไปเชื่อความคิดเร็วๆอย่างนั้นนายทหารเรืองการมีชีวิตอยู่ถึงจะเลวแสนเลวสักแค่ไหนก็ยังดีกว่าความตาย ขณะนั้นเองฝนเม็ดหนึ่งก็หยดแมะลงมาต้องหน้าผากของแกกะเหรี่ยงชราแหงนหน้าขึ้นดูท้องฟ้าที่มืดดูกิ่งไม้เหนือศีรษะซึ่งเริ่มกวัดไกวดูสายฟ้าแลบเงี่ยหูฟังเสียงฟ้าร้องแล้วก็ยักไหล่ เทวดาเตือนนายแล้วว่าถ้าเราจะติดรอยช้างตัวนั้นกันแต่เช้าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็ควรจะกลับแคมป์ได้เพื่อเตรียมตัวให้พร้อม